เสนอโดยจากน้องพอใจ งานฮาโลวีนนิชานะคะเป็นนิชานะคะทุกคนเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ วันหนึ่ง เด็กๆใส่ชุดวันฮาโลวีน เมื่อออกจากบ้านและครอบครัว มาขอขนมในวันฮาโลวีน โบราณที่ฉลองในคืน 31 ตุลาคมของวันฮาโลวีน เด็กๆไปขอขนม และกดปุ่มเพื่อขอขนมบ้านอื่นๆสำคัญของวันฮาโลวีนมีอะไรบ้าง ฟักทองแกะสลัก แม่มดค้างคาวและก็ผีค่ะ เด็กมาขอขนมมีอะไรบ้าง แคนดี้ อมยิ้ม ลูกกวาดค่ะ จากการวันฮาโลวีน ยอดนิยมได้แก่ การแต่งชุดแฟนซี การเล่น trick or treat ขอขนม
ไอแดงอันตอนไอแดงโทรมา
การแกะ ฟักทอง
ว่าลูกครูพินบ่ลงน่ะ โอ้อันลูกครูพินบ่ขึ้นไปสอน
เป็ น
มัธยมน่ะ พี่ปื้มบ่ออกจากหนา
แจก โอเรนเทน
ความจ้า
การดู
เทียมเลย
หนัง
กันยังว่านั่นล่ะ
ผี หรือ
อันยังเทียบ่ได้ไทยเนาะ
ฟัง เรื่อง สยองขวัญ
แล้วเด็กน้อย ไตมีมันเป็นเด็กน้อยเก่งเด้
และ การ ไปงานปาร์ตี้ หรือบ้านผีสิง
สาวนี่ก็บ่อัน